เกมว่าบอกรักไม่ต้องเห็นหน้ากันก็ได้ เราจะบอกรักยังไงก็ได้ อีกคนนึงต้องตอบว่า พูดอีกทีสิโดยที่ห้ามยิ้ม
แล้วห้ามยิ้ม
ยังไม่ทันพูดหนูก็ยิ้มแล้ว
ปริมาณสีของใครน้อยที่สุดคนนั้น
เราต้องมีสติ
เออมา
แกต้องแค่พูดว่าพูดอีกทีสิแค่นี้
พูดอีกทีสิ
แต่แกห้ามเขินโดยที่พวกเขาจะบอกรักแกเว้ย
โอเค
แล้วที่พวกเขาจะแบบบอกรักแกอะไรก็ตาม
ฉันเห็นหน้าลาตินฉันก็เขินแล้วอ่ะบ้าบอ
ไอ้เพิ่มไหมพอไหมพอไหม
โอเค
แอบแอบแอบไว้มาแล้ว
ใน
สวยอยู่
สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่า
สวยอยู่ที่แปลว่าสวยอยู่แค่มองหน้าฉันก็เขินแล้วอ่ะ
โอ้ยนอ ปริมาณต้องมีสติ
โอ๊ยหนูแค่มองหน้าก็เขินแล้วว่าคือจะเป็นใครแค่มองหน้าหนูก็เขินอ่ะ หนูต้องมีสติ
ฮึบฮึบเร็วฮึบเร็ว
หนูต้องมีสติ โอเค
เขารักแกนะ
พูดอีกทีสิ
ปาริมา
เขารักแกนะ
พูดอีกทีสิ
ปริมาละติดรักปริมานะ
เอ๊ะ อยู่ยังแบบ
ผมแอแต่ผมได้2 คะแนนนะผมมีเลข2กับตัวอ่ะ
ขนลุกเหมือนกันนะครับเนี่ย
พี่ไข่
นี่จิโก
สยิวมาเหมือนกันเหมือนกัน
เร็วพี่ไข่ เขาเดินมาอย่างนี้เลยพี่ไข่เดินมาอย่างนี้ รักเหมือนกันนะครับ
ทำไมเราแมนนะ
จะบอกรักใช่ไหม
ใช่
เพื่อน
ก็เธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท
ต้องมองตามองตา
ปาริมะ เขารักปาริมะ
พูดอีกทีสิ
ชัวร์
ต่อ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 
ต่อต่อต่อ
เขารักปาริมะแล้วปาริมะรักเขาไหม
พูดอีกทีสิ
มันดูยังไงอ่ะคือแบบต้องพูดไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ต้องเอาพูดไม่ได้อ่ะ
เราต้องมีสติ มีสติมาก ในวงนี้เขามีสติที่สุดแหละ
ไม่รู้อะ
พิมพ์เขาเขินให้พิมพ์ก็ได้นะ
อะไรนะพิมพ์มะเขืออะไร
เขาเขินให้พิมพ์ก็ได้
พี่เหมือนอันนี้มายัง
เอา
เอา โดนเมินหน้าหนีเลยอ่ะ
พิมพ์ไปอะไรอ่ะ
โอเคไปฉันก็ได้ เรารักปริมานะ
พูดอีกทีสิฉันไม่เขินเธอหรอก
โอเค
ฉันรู้ว่าเธอจะอยู่แต่เธอต้องทำใช่ไหมเป็นแก ฉันรู้นิสัยเธอดีปีโป้
พี่ป้อรักปาริมานะ
พูดอีกทีดิ
มันเอคนอื่นอ่ะตอนนี้เอมันแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวความโกรธความโกรธ
อะไรครับเนี่ย
รักปาริมานะคะ จับถุง
พี่ไข่ไม่ต้องเลยอะรู้คนแพ้ละไป
ฉันแพ้แล้วอ่ะไม่
ฉันไม่เขินเธอแล้วอะเธอ
ฉันก็ไม่ขาดไปเลย
ฉันรู้ว่าเธอไม่อะไรแบบนี้ฉันรู้พี่โป้ โป้อ่อนใช่เราไม่เขินแล้วนะคะเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันมาก็เลยไม่เขินนะคะ ขีดเส้นใต้ว่าพี่น้อง เธอมาเปิดตัวเร็ว เมื่อกี้เขาพูดกันเต็มเลยว่าฉันเป็นแฟนพี่โป้มีจริงอะ แฟนตัวจริงของผมอยู่นี่ <laughs> แต่ว่าเขาไม่
ทาดา
เอาจะออกกล้องไหม
ได้ ทาดา
นี่ทุกคน
Hey Hi Hi ค่ะทุกคน
นี่คือตัวจริงเธอบอกไปสิเธอคือตัวจริง
ใช่ค่ะ ก็คือตัวจริงค่ะ
แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังรอเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเหี้ยของเปิดหน้ามาเห็นหน้ามาคนแล้วคันมือว่ะ
เฮ้ยพูดอะไร
อ่ะ เปิดหน้าไหม
ไม่ก่อนหน้านี้ฉันได้ยินนะ
ฮะพูดอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเธอจะทำอะไรนะ ไม่มีอะไร
พูดอะไรอ่ะ
นั่นกี้เธอจะเปิดน้ำมาฉันใช่ปะ
ใช่
อย่าเปิดนะเซ็ตยากนะเซ็ตยากนะ พร้อมไปแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
น่าจะ three
โอเค
ไปแล้วบาย บายไว้เจอกัน
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร เหมือนแม่ลูกไม่ใช่ พี่นีน่ากับพันต่างหากแม่ลูก